สวัสดีครับพี่เดียครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูไงพี่คู่เอกช่องเจ็ด
สำหรับคู่เอกช่อง7นะ
อืม
ถ้าผมเป็นกรรมการ
อืม
คือย้ำก่อนเขาต้องชัดๆเลยถ้าผมเป็นกรรมการ
อืม
ครับผมมองว่า น้ำเงินน่าชนะ
อืม
นะฮะตรงไหน
อืม
ผมคิดว่าการเดินกระทำ
อืม
ก็เป็นฝ่ายเดินไอ้นั่นเจ้าเพชรสยามหนี
อืม
เยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ส่วนกรรมการ
อืม
จะตัดสินออกแดงออกน้ำเงินเนี่ยผมก็ไม่สามารถไป ยุ่งเกี่ยวกับเขาได้นะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะ ขอ เตือนเอาฝากไปถึงกรรมการดีกว่าว่า
อืม
นักมวยหลายค่าย นักมวย ต่างจังหวัดอีกหลายค่ายอยากต่อยช่อง7
อืม
นะครับอย่าให้การตัดสินของกรรมการมาทำให้ ค่ายแต่ละค่ายเขาไม่อยากมาต่อยช่อง7
อืม
คือผมฝากไว้แค่นี้แหละเพราะตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะดีหมดแล้ว
เขาระแวง เอออย่าให้เขาระแวง
ครับ ใช่อย่าให้เขาระแวงครับ
อืมแล้วการเปิดให้คนเข้าดูพี่เดียมองไงพี่
ก็ดีเลยครับการเปิดคนเข้าดูก็จะเป็นการพิสูจน์ การทำงานของกรรมการด้วย
อืม
นะครับ ไม่ดีก็ด่าเขาดิ
อืม
นะหลายคนนะครับเดี๋ยวเสียงของมวลชนจะเป็นคนพิสูจน์
อืม
ความผิดพลาดหรือความถูกต้องของกรรมการเอง
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ